สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน รอบดึก สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เพลงลาวบ้านนา มาไลฟ์สด ช่วงนี้เพลงลาวบ้านนาก็ยังยุ่งงานเนาะ ไม่ได้อัพคลิปเพลงลง เนื่องว่ากำลังยุ่งงาน ยังหานักร้องอยู่ นักร้องไม่ว่าง รอแป๊บ ไม่นานจะได้ฟังเพลงใหม่ เพลงบ้านนา ไปเป็นดอกฟ้าอยู่เวียงวัง ลืมแล้วบ่บ้านเก่าข้าวหลัง อยู่เวียงวังน้ำรวยกันใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องเพลินเพลงบ้านนา เพลงลาวบ้านนาเนาะ ช่วงนี้ยังไม่ได้เอาเพลงลง นักร้องกำลัง นักร้องไม่ว่างเนาะ รอติดตามรอฟังเพลงใหม่นะทุกคน รอติดตาม เพลงใหม่ได้ฟังแน่นอน นักร้องไม่ว่าง นี่นักร้องว่าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สัญญาณไม่ค่อยดี สัญญาณไม่ดี ช่วงนี้กำลังอัดเพลงใหม่ รอติดตามนะทุกคน ค่ายเพลง ค่ายเพลงเราจะสร้างสรรค์ให้ฟังแน่นอน งานเพลง ผลงานเพลงใหม่ ใส่ใจคุณภาพ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้มาไลฟ์สดทาง YouTube เนื่องจากว่า หายหน้าหายตาไปโดนไปนาน จากวงการเพลง รอติดตาม ไม่นานเกินรอจะได้ฟัง การทำเพลงนี่ก็ สมัยนี้ไม่ใช้เวลานาน แต่ว่าซ้อมวันเดียวสองวันก็ เข้าห้องอัดได้แล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเป็นปี เป็นสองสามเดือน ค่ายเพลงของเรา สร้างสรรค์ให้ฟัง สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีเข้ามานะ เพลินเพลงบ้านนา สาวบ้านนา ไปเป็นดอกฟ้าอยู่วังเวียง เวียงวัง ลืมแล้วบ้านเก่าเขาวัง อยู่เวียงวังวัง ด้วยกันใหญ่ ไปนุ่งกระโปรง ขอบคุณมากนะทุกคน ขอบคุณมาก เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตาม ยอดซับตอนนี้ก็คือ สามหมื่น สามหมื่น ซับสไครบ์ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ รออีกผลงาน เพลงลูกทุ่งมาให้ฟัง ไม่นานเกินรอ ช่วงนี้อากาศ อากาศทั้งบ้านท่านเป็นยังไงบ้าง อากาศหนาวไหม ในบ้านผมเนี่ยอากาศค่อนข้างจะเย็น ช่วงฤดูนี้ ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะทุกคน สุขภาพเป็นส่วนใหญ่สำคัญ เพลงลาวบ้านนา อยู่บ้านท่านเป็นยังไงบ้างอากาศ อากาศเย็นไหมหนาวไหม ค่ายเพลง เพลงลาวบ้านนายังจะออกอัลบั้มใหม่ รอนักร้องก่อนนะ นักร้องยังไม่ว่าง นักร้องยังประจำการอยู่ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่องเพลงลาวบ้านนา จะไม่ทำให้แฟนๆแต่งเพลงใหม่อยู่ กำลังแต่งเพลงใหม่ ทำดนตรี แบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านนา ต้องแหวกแนวสมัยนี้ต้องแหวกแนว ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งยอด ซับสไครบ์ ช่องนี้สามหมื่นละ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ สัญญาว่าจะสร้างเพลงใหม่ให้ทุกท่านได้ฟังแน่นอน นักร้องค่ายเราเนี่ย เพลงเราเหมือนเป็นบุญตา จึงได้มาเที่ยวแค่คำมวล ผู้สาวก็งามแก้มนวล สักส่วนให้อายหลงไหล โอ้สองตายอดสิว่าสาวเมืองมหาไส เอาลงปาน โอ้ยง่วงละ โอ้ย อยู่ทำนางแอน สาวใส่บัวทอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำงานรอบดึก มันไม่มีเวลานะทุกคน ไม่มีเวลาต้องทำตอนกลางคืน อันนี้แหละวันเวลามันหายาก โอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆ การมีโอกาส มันจะมีครั้งเดียวไม่มีครั้งที่สองโอกาส นอกจากว่า จะให้โอกาส สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม แต่วันนี้ไม่มีสาระนะ ไม่มีสาระ แต่ว่ามาไลฟ์สด ทักทายสวัสดี เอฟ ซี ขอบคุณมากครับ ที่ติดตาม Subscribe ช่องเพลงลาวบ้านนา อันนี้เป็นค่ายเพลงลาวบ้านนา ช่วง ช่วงที่เงียบหายไปก็ไม่ได้ไปไหนหรอก กำลังสร้างสรรค์เพลงใหม่ หานักร้องใหม่ แต่งเพลงทำดนตรี สำหรับคนไหนนักร้องคนไหนอยากเป็นนักร้องหรือว่าอัดเสียง มีอัลบั้มเป็นของตัวเอง ทักเข้ามาเลย จะทำเพลงให้ ทำดนตรีเพลงอัด ให้ร้อง สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสอยากเป็นนักร้อง อยาก อยากร้องเพลง ตามสไตล์ ตามสไตล์เพลงลาวบ้านนา ตามสไตล์ค่าย สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ ไม่เห็น จะได้ปิดไลฟ์นะทุกคน ขอบคุณมากครับที่มา ซับสไครบ์ ติดตาม ช่องเพลงลาวบ้านนา จะสร้างสรรค์ไวๆนี้ ราตรีสวัสดิ์